พี่บิว
ว้า
พี่เห็นไหมว่าเครื่องนี้มันเป็นอาการอะไรครับ
นี่ไง เขียนไว้อยู่ครับเนี่ย ชาร์จไม่เข้า มันเป็นอะไรครับนี่ ลูกค้าแจ้งอะไรไว้ไหม
ลูกค้าส่งเครื่องมาแล้วเขาก็แจ้งมาว่าเครื่องเขาอะแต่ก่อนอะแบตมันหมดไวแล้วเขาเปลี่ยนแบตเองทีนี้พอจะชาร์จแล้วมันดันชาร์จไม่เข้า
อืม แกะเครื่องเลยนะ เปลี่ยนแบตเอง
ใช่ ใช่ครับผม
อ๋อ ก็เลยส่งตัวเครื่องมาให้ทางร้านเราเช็คดูอีกที
ใช่ครับ
โอ้ อาการแบบเนี้ยที่ทางร้านเราอะพบเจอบ่อยมาก เป็นที่บอร์ดแน่นอนเลย วงจรชาร์จ ชัวร์เดี๋ยวไปซ่อมกัน insert วันนี้ลูกค้าก็ได้นำลำโพง Marshall เข้ามาที่หน้าร้านนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Q Burn ทู แล้วลูกค้าก็แจ้งบอกว่าแกะตัวแบตออกมาแล้วก็เปลี่ยนเอง หลังจากนั้นตัวเครื่องก็เปิดติดปกติ แต่พอชาร์จที่จะเสียบแบตเครื่องกลับชาร์จไม่เข้าซะงั้นตอนนี้เปิดไม่ติดเลย ถ้าเป็นอาการแบบนี้ที่ทางร้านเจอบ่อยตัวบอร์ดจะมีปัญหาตัวเช็คหาลายวงจรเพื่อหาจุดเสียก็พบว่ามีอุปกรณ์ในวงจรชาร์จช็อตอยู่แก้ไขเปลี่ยนให้ใหม่ตัววงจรกลับมาใช้งานได้ปกติเหมือนเดิม แนะนำในกรณีนี้นะครับไม่ควรเปลี่ยนแบตเองให้ช่างผู้มีความชำนาญเปลี่ยนให้เถอะครับถ้าคุณต้องการส่งลำโพง Marshall มาซ่อมติดต่อร้าน Mac Up Studio ได้เลย